สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ คลิปนี้พามาชมบรรยากาศการเลี้ยงปู่ตาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน บ้านแฝก ตำบลหันโจด อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งเป็นประจำทุกปีครับ เข้าสู่เดือน 6 ก่อนสิลงเฮ็ดนาเฮ็ดไร่นะครับ ก็มีการเลี้ยง ซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติสืบทอดมาแต่โบร่ำโบราณ แต่พ่อแต่แม่นะครับ บรรยากาศโดยรอบ พี่น้องก็กำลังเริ่มทยอยมานะครับ มีของเซ่นไหว้ เนี่ย ส่วนพิธีทางศาสนาก็สิเป็นช่วง 5 โมงเช้านะครับ นิมนต์พระสงฆ์มาฉันเพลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ คือบรรยากาศโดยรอบครับ แล้วแล้ว <laughs> บรรยากาศโดยรอบนะครับ ศาลปู่ตา เอาเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ